คุณครูครับตอนนี้แคมป์เรานี่แบบว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะผู้คนนี่แบบว่าการแต่งตัวนี่ดูดีขึ้นทันสมัยขึ้นมีน้องแมวแบบว่าที่ตัวใหญ่แบบใหญ่มากๆด้วยแถมมีน้องวัวที่แบบว่าโอ้โหเนื้อนี่กินได้ทั้งชาติอะ
<chuckles> วัวมันน่าจะกินเรามากกว่านะครูว่า <chuckles>
เออแล้ววันนี้เนี่ยสัตว์ประหลาดที่จะมาโจมตีแคมป์เราเนี่ยก็คือ Banana Eater นะครับ
เฮ้ย นี่สอบถามไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่โทรไปถามแล้วว่าตัวไหนจะมาโจมตี
ครูก็มีอุปกรณ์ใหม่เหมือนกันนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง ในตู้นี่มีน้องสาวครูอยู่นะ
อ๋อเนซึโกะใช่ไหม
เออใช่
แสดงว่าคุณครูต้องเป็นทันจิโร่ดิใช้ปลาเลยเนี่ยปลายาอ่อนว่ะ
ปราณที่ตูด <chuckles>
ดูดิคุณนี่แต่งตัวโคตรเท่เลยคุณครูดูโอ้โห
โอ้โฮ
จัสตินบีเบอร์ป่ะเนี่ย
โอ๊ย มีสไตล์สุด ๆ เลย ว่าแต่ เขาไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อชุดเนี่ย
ส่วนนี่เลยโอ้โหน้องหมาพิทบู
โอ้โฮ โอ้โฮ
บางทีน้องหมาตัวนี้อาจจะช่วยเราฆ่าสัตว์ประหลาดก็ได้นะอ้าวเดี๋ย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 ว
เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยแมวแมวเป็นไรแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันนะเว้ยอย่าทะเลาะกัน
เฮ้ย แยกก่อน แยก ๆ ๆๆ
แยกแยกแยกจับแยกจับแยก
แยก ๆ
ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมววิ่งเข้าใส่จับไปขังจับหมาไปขังจับหมาไปขัง
เออ จับแยกๆ ขัง ขัง เออ ขัง <chuckles>
เออขังนู่นเลยเอาไปขังนู่นเลย
นี่ ขัง ขัง
โอเคมันกัดกันไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว กัดกันอยู่ดิ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กัดทะลุกัดทะลุเฉยเลยคุณครูแมวมันเสียงดังอ่ะมานี่นะน้องแมว <laughs> ไปดูนี่คุณครูเดี๋ยวผมพาคุณครูไปดูนี่ทหารของเราผมได้จ้างทหารเออนี่มาทหารโลลิคอน
เฮ้ย โอ้โฮ
ทหารแฝดเจ็ดเว้ยคุณครู
โอ้โฮ โอ้ เหมือนกันเด๊ะเลย
ใช่เหมือนกันทุกอย่างเลยนี่ดูหน้าตาดิโหน่ารักมากเลยนะถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูน่ารักแต่ว่าความโหดนี่คือไม่ธรรมดานะบอกเลย
ครูว่าเขาน่าจะปกป้องพวกเราได้นะ
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาด้วยนะ
อ๋อ ให้ขอลูบหัวหน่อย อือ ขอลูบหัวหน่อย
โอ้โหเอ้ยอย่าไปรูปแรงอย่าไปรูปแรงโอ้โหนั่นบ้านครูเรียกรูปหัวเหรอ
นี่ตบ อ้าว
ครูทำอะไร
เขาน่าจะเป็นลมอะนะ <chuckles> คุณลูบหัวเอง
โอ้รูปหัวอะไรดังแปะดังแปะ <laughs> มีตั้งยืนด้วยนะ <laughs> คิดว่าเนียนนักเหรอ
<chuckles>
เฮ้ย
เนียนดิ
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับอืมคนนี้ก็สู้ด้วยนะ
เตะ ๆ อืมเตะ
สภาพไม่น่าสู้ไหวแล้วโอ้นี่เตะหรือเต้นระบำมะเนี่ยท่าอย่างสวยเลยทุกคน
โอ้ โอ๊ย ลูบหัว ลูบหัวที
ยังจะไปลูบอีกโอ้โหยังไม่เข็ด
อา ไปแล้ว ๆ ๆ
เสียทหารหนึ่งคนเพราะคุณครูเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ความผิดครูนะ
ยังไม่ยอมรับอีกคุณครูผมว่าผมใช้ปืนนี้นะ
หนึ่ง
นี่มันเป็นปืนไฟฟ้านี่โหอย่างแรงบอกไว้เลย
อ้อ นี่ ๆ งั้นครูใช้นี่เลย
ไหนลองยิงขึ้นฟ้าโชว์ดิเป็นยังไง
Magnum ไง
โอ้โหเสียงแบบเร้าใจมาเลยดีกว่าตอนนี้ก็
อื้อฮือ
Banana Eater ยืนตรงนั้นแล้ว
โอ้โฮ
เราต้องอยู่แนวหน้านะถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวเราค่อยถอยไปข้างในนะ
โอเค
มาเราต้องดูแลผู้คนที่อยู่ด้านในจะว่าไปน้องบัวหายไปไหนวะ
ฮะ อ้าว เฮ้ย โดน โดนแดกไปแล้วหรือเปล่า?
โอ้โห น้องวัวหายไปเฉยเลย
มันมีรอยเลือดอยู่ตรงเนี้ยโนบิตะ
เฮ้ย เออ คนนี้ก็แอบกินหรือเปล่าวะเนี่ย
เออโอ้โฮ
เฮ้ย มาดูซิว่าหนึ่งตัวจะสามารถทำลายแคมป์เราได้หรือเปล่าครับผม เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
ยิงมัน ยิงมัน อ่ะเดี๋ยว
อ้าว
ยิงมัน เอ้ยเดี๋ยว
เด็ก
โจมตีมันเลย ทหารโลลิคอน โจมตีมัน มันมาแล้ว
ๆ เฮ้ย ยิง
โอ้โอเคโอเค
แล้วๆ
อืม ยิง
อือ
ใช้ไฟฟ้าไป
อือ
ฉีดมันไป ฉีดมันไป
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย มันฆ่าทหารเราก่อนแล้วว่ะ
<groans>
ช่วยยิงคุณครูช่วยยิง
เฮ้ย พวกเราต้องเข้าไปกบดานแล้วนะ
ช่วยยิงมัน
เฮ้ย เฮ้ย ประตูของพวกเรา
เออ มันโจมตี มันโจมตีผมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย กระสุนหมดเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
เข้าไปกบดานก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ เข้า เข้ามาด้านในด้วย
เฮ้ย
เปลี่ยนปืน ยิงมัน
เออ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่
ดู ดู มันปีน มันปีน
โอ๊ย คุณยิงมันไม่โดนเลย <chuckles>
เออ ผมใช้หน้าไม้ ผมใช้หน้าไม้ อืม
เฮ้ย
มันมันทำอะไรของมันวะเนี่ย
โอ้โฮ เออ
จัดการมัน
เออ
ไอ้มันฆ่าคนของเรา
ประชาชน
คนของเราตาย
เฮ้ย
แบม
คุณต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ เปลี่ยนอาวุธเลย หาอาวุธแรงๆ
นี่ เออ
เออ ยิงมัน ยิงมัน เดี๋ยวผมยิงด้วย เอ
อือ
อ
เฮ้ย มันอยากกินพิตบูล <chuckles>
โอ้ย ตัวนี้ยังถึกทุกคน เอาปืนนี้เลยแล้วกัน ต้องตายแล้วแหละงานนี้
แปะ
โอ้มันมีหลบ มันมีหลบ
อือ ไอ้ อาร์ พี จี เลย ไม่ไหวแล้ว
เออ ยิงมัน
เฮ้ย
จัดการมัน
รู้สึกเหมือนมันไม่
ฆ่ามันให้ตาย
เหมือนมันจะไม่รู้สึกอะไรนะ
ทำไมมันถึกจังวะเนี่ย
อา
จ้า
อา
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้กระจุยกระจาย อุ้ยควันเต็มเลยอะ
เออ
เอ๊ะคุณครูมันไม่ตายสักทีอะตอนนี้คือคนในแคมป์ได้ตายหมดแล้วนะ น่าจะเหลือน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งนะ อยู่ข้างในนะ เฮ้ย มีคนรอดหนึ่งคนว่ะ
ก็ยังเหลือคนอยู่ เฮ้ย ๆ ตรงนี้ด้วย
แล้วก็น้องหมา
นอกก็มี ดูดิ
เออ ตรงนี้ก็มีคนรอด เอ้ย แสดงว่าเรายังทำสำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะฆ่ามันไม่ได้
โอ้โฮส
อุ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครู
ฮะ
มันหนีไปแล้วเว้ย
เฮ้ย สงสัยมันร้อนเออ
เออ มันบาดเจ็บแล้วมันอาจจะหนีไป
เออ โอ้โฮ เฮ้ย พวกเราไล่มันไปได้นะ
เออ แต่ว่าเราก็เสียคนไปเยอะเช่นกัน ดูดิ ตรงนี้แบบว่าตายหมดแล้ว
<chuckles>
น้องโลลิคอนของเรา no
<chuckles>
ครูทำอะไรครูเนี่ย
อืม
ทารุณเด็กเหรอเนี่ยครูไม่ดี ตอนนี้เรายังมีคนเหลืออยู่ในแคมป์อยู่นะครับ มีหนึ่งสอง แล้วก็มีสามคนกับไม้หนึ่งตัว โอ้โห ตอนนี้ Banana Eater ได้มาเยอะเลยนะสิบตัว แล้วตอนนี้แคมป์ อะทำอะไรเนี่ย
<chuckles> ครูกำลังสร้างสิ่งประดิษฐ์อยู่แป๊บนึงนะ บอก Banana Eater หน่อยว่าขอ raid แป๊บนึง
เออขอแป๊บหนึ่งนะ Banana Eater นะไม่ต้องรีบนะนี่มีทหาร Granny นะผมโอ้ถือปืนอย่างเท่คุณครูเขากำลังจะสร้างอาวุธที่ทำลายล้างสูงสุดใช่ไหม
ใช่เลย
ผมอยากจะรู้จริงๆเลยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเอามาเดี๋ยวลอง
ใช่
test ดูดิเป็นไง โอ้ยเท่เท่เท่มารอบนี้ผมจะใช้คาถานี่เลยคาถาน้ำแข็ง
เนี่ย อืม เฮ้ยครู
นี่มัน เฮ้ย
โอ้ อ้าว พังหมดเลย <chuckles> พัง
เอาเดี๋ยว
พังหมดเลย
คืออะไรอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือ skill ของผมเหรอ
ไม่รู้
ผมกดคลิกขวามาเมื่อกี้มันระเบิดเฉยเลย
<chuckles> พัง รถครูพังหมดเลย <chuckles>
อันนี้วิญญาณครูสวมใส่ปะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเดินอย่างเงี้ยโอ้ my god ยังไม่ทันสู้ทหารแล้วก็ตายไปแล้วโอ้โหประตูพังโอ้ยแต่ยังมีคนรอดอยู่โอเคยังถือว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะรถที่คุณครูสร้าง
รอบนี้ครูเอารถใหม่ดีกว่า นี่ครูเอาสุดยอดรถของครูเลย
รถอะไรแหละโอ้ยนี่มันโอ้
นี่ ครูจะต้องชนะ
ต้องชนะได้นะคุณครูโอ้ยมีการใส่นี่ไปเลยครับเทอร์โบใส่เพิ่มไปนะ
อืม เออ
โอ้สิ่งแรกที่ครูจะทำคือการที่ขับไปชนมันใช่ไหม
ใช่
มามาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าตอนนี้ทหารแกนนี่เราเหลือสามคนนะครับใส่น้ำแข็งไหมอืมอย่าเดินมานะ
ครูมาแล้ว
โอ้ย <laughs> ผมเห็นรถคุณครู ผมจะปิดไว้อืมกันไว้อย่าให้มันมาอย่าให้มันมาขวางไว้ ขวางไว้เออ อย่าเข้าไปนะ
ครูครู
ผมกำลังสร้างกำแพงไว้
ครูกลับมาช่วยแล้ว
กำลังสร้างกำแพงไม่ให้มันเข้าไป
ครูกลับมาช่วยแล้ว
อืม อย่าเข้าไปเด็ดขาด
ครู กลับมาช่วยแล้ว
คุณครูอยู่ไหนเออชนเลยคุณครูชนมันคุณครูคุณครูโดน
อ้าว ตาย
โอ้โหรถระเบิด อืมขวางไว้ไม่ไหวแล้วใช้ปืนยิงเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ตายซะตายซะ
อีไดผู้นี้มาแล้ว
มาช่วยผมเร็วครูเว้ยตอนนี้มันเข้าไปในเมืองแล้วว่ามันเอ้ยมันเข้าไปในแคมป์แล้ว
เออ
เฮ้ยมันฆ่าคนในแคมป์หมดแล้ว
อย่า อย่า
เฮ้ย ปาระเบิดเฮ้ยเฮ้ยอ้า
ไอ้เหี้ยตี ตี อ้า
เฮ้ยโอ้เยอะเกินเยอะเกินอืออ้า
โอ้โฮ พวกเราสู้ไม่ไหว
โอ้โห นี่คือความเสียหายจากการโดน Banana Eater สิบตัวฆ่า <laughs> แต่ว่าไอ้ตรงนี้คือโดนพลังของผมฆ่า
<chuckles> ประตูก็พัง <chuckles>
เออ
ทั้ง ๆ ที่ประตูมันก็แข็งแกร่งแท้
เออโดนพลังคาถาผมแบบว่าไอ้นี่เลยอ่ะคือผมสงสัยผมอยากลองใช้คาถาอีกรอบหนึ่งและนี่คือคาถานะผมจะลองกดคลิกขวาดูอ่ะลองกดคลิกขวาแล้วกันหนึ่งสองสาม
ๆเออ โอ้
เออว่ะมันเป็นพลังคาถาจริงด้วย
อุ๊ยพัง พังทั้งแคมป์เลย
เออพลังทำลายล้างสูงนี่ว่ะ
เฮ้ย อาจจะ อาจจะขี้โกงก็ได้นะ
เฮ้ยเออคุณครูงั้นผมจะเป็นหน่วยกล้าตายวิ่งเข้าไปหามันแล้วใช้กดคลิกขวาดีกว่า
เฮ้ย งั้นครูเอาด้วย เฮ้ยแต่ครู
มา
โอ้
บินไปเลยรอบนี้เราจะต้องสู้กับ Banana Eater ที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ
นี่มันก็ใหญ่เกินไปนะครูว่า
กำแพงเรามีทำไมก็ไม่รู้นะถ้ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ยถึงแม้ว่าคนในแคมป์เราจะตายหมดแล้วไม่เป็นไรคุณครูคุณครูค่อยมาปั๊มลูกกับผมก็ได้นะ
ครูเกรงใจจังเลย
เราจะได้มีประชากรในแคมป์ไงคุณครูขวางไว้เอาคนเอาคนที่ตายแล้วมาขวางประตู
เอาคนขวางไว้ โอ้ยดูคุณยายฉีกขา
<laughs> โอ้โหคุณยายเกรงใจกระโปรงบ้างเราต้องใช้ประโยชน์จากคนที่ตายไปแล้วทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะตายแล้วเราก็ยังต้องใช้ประโยชน์จากเขา
พวกเราดูโหดร้ายสุดๆเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยน้องหมายืนตาย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมาทำไมน้องหมาเขายืนตายแบบเนี้ย
อุ้ยหนวดขาว
ตายตาค้างเลยเอ้ยหนวดขาวปะเนี่ยเป็นการยืนตายในแบบว่าสมศักดิ์ศรีมากเลย
หนวดขาว
วางไว้ตรงนี้เลย แปะไว้แปะไว้ซ่อมแซมซ่อมแซม
นี่โอ้ยรั้วก็มีเหมือนกัน
เออนี่ผมเอาประตูหลักมาไว้ด้วย
นี่โอ้ย
รับรองมันเข้าไม่ได้
กองทัพ กองทัพซากศพ โอ้ยพวกเราเป็นตัวชั่ว <chuckles> พวกเราเป็นคนชั่ว
เราเอาคนที่ตายแล้วมาทารุณขนาดเขาตายแล้วเรายังเอามาทารุณแต่เราต้องทำเพื่อมนุษยชาติจะได้มีชีวิตต่อไป
ใช่เราไม่มีทางเลือก
ใช่แล้วต้องขอโทษทุกคนด้วย คุณครูนี่เตะหัวคุณยายเนี่ยเป็นลูกบอลเลย ไปเลยคุณครูมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่า เอ้ย
จัดการมันจัดการมัน
นี่แช่แข็ง
โอ้โหยังจะไปแช่มันอีก
อื้อ
ทำลายล้างเลยคลิกขวาทำลายล้างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยืนนิ่งว่ะยืนนิ่งว่ะ
อื้อ
ขังขังมันขังมันอืม
เอ้ย คุกน้ำแข็ง
ต้องผนึกมัน อย่าให้มันเดินได้
นี่เอ้ยครูใช้พลังโจมตีมันอยู่นะ
เดี๋ยวผมใช้ด้วย
คิดว่าอาจจะโจมตีได้อยู่
อืม คลิกขวารัวๆคลิกขวารัวๆ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ
เออเออเออแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่น้ำแข็งด้วยใส่น้ำแข็งเยอะๆ
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง โอเคโอเค
ตายซะ
เดินไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้ว
ฉันจะปกป้องแคมป์ของฉันให้ได้
ใช่ พวกเราต้องแก้แค้นให้ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย โหลูกซองยิงเป็นรูเลยไอ้กล้วยไอ้กล้วย
เออ ทุกคน
อาร์ พี จี เลย
ทุกค
เราจะดูแลแคมป์นี้เองทุกคน
น
โปรดตายอย่างสงบ
เออตายไปซะเจ้าสัตว์ประหลาดกล้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย
เฮ้ย อา
คุณครู สุดยอด
ความ ความพยายามของพวกเรา
ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากสักเพียงใดแต่เราก็จัดการมันได้แล้ว
เอ
ถึงแม้
ชนะ ชนะชนะแล้ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย มันเป็นภาพแบบไม่ได้แดบนะมันแบบวิงวิงถึงแม้ว่าจะต้องเสียบุคคลไปมากมายแต่เพื่อการนี้มันก็ปกป้องมนุษยชาติได้แล้ว
<chuckles> พวกเราต้องเอาเขาไปสรรเสริญ
เผาเลยคุณครู เผานี้แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวกู
สู่สุคตินะครับ
ขอตรงนี้ให้นะ
สู่สุคติ สู่สุคตินะ
เจ้าหมาด้วย <chuckles> เจ้าหมายืน
ชาติหน้าก็เกิดมาอยู่แคมป์ด้วยกันอีกนะ
<chuckles>
สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครอยากให้มีสัตว์ประหลาดปะทะแคมป์หลบภัยอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนใครสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาท แล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop นะครับผมไปแล้วลาก่อนทุกคนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอ้ย
<laughs> หัวทิ่มจมดินไปเลย